Ford Mustang นะครับ สองพันยี่สิบ นะฮะ ตัวนี้ใหม่ล่าสุดนะฮะ จัดชุดท่อสูตร EURO ARTS Exhaust นะฮะ ตัวนี้มีระบบเปิดปิดวาล์วนะฮะทำงานควบคู่กับชุดท่อเดิมที่มีระบบเปิดปิดวาล์วจากคอนโซล เอ้ย จากเอ่อตัวรถนะฮะ คันนี้นะฮะ เรียกว่ารุนแรงมากอัตราเร่ง สูตรลับหญิงท้องหล่อนะฮะ เสียงซุปเปอร์คาร์ครับผม สนใจ Mustang นะฮะ มาจัดชุดท่อสูตรที่ร้านอาร์ท ท่อซิ่งได้เลย EURO ARTS EXhaust สูตรลับหญิงท้องหล่อขอบคุณครับ
Shall we begin?
Let's begin now.